รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel พามาอยู่กับบันทึกแต้มบุกของ เอ ไอ ครับ แรง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยสไตล์ เอ ไอ พร้อมๆกันเลยครับ จะดุเดือดแค่ไหนครับสำหรับคู่นี้ ก่อนอื่นครับ รุก Channel ก็ขอส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทหารกล้าที่เสียสละเพื่อพวกเราชาวไทยรบอยู่ชายแดนทุกท่านเลยนะครับ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกนายเลยครับผม จังหวะนี้กินตัดเลยครับ โอ้โห เอ ไอ ครับ เปิดฉากบุกเลย โอ้โห เอาละครับ เรียกว่าโจมตี center เกาะครับ ไม่ยอมครับ ผูกไปก่อนมาแล้วคนตัวจี๊ดสำหรับคนแดงไปนะครับผม เรียกว่าโจมตีจุดอ่อน ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ เอ ไอ ไม่ฟังเสียงครับ กระทุ้งเลย มาบอกแม่เจ็บท้องน้อยเลยดอกนี้ เม็ดผูกโคน เอ ไอ ถล่มครับ ขุนใน เอ ไอ เดินเบี้ยสกัดจุดลมปานไว้ก่อน ให้เคลื่อนไหวลำบากครับ เอาละ เลือกเล่นม้ามังกร โจมตีปีกซ้าย เอาละ จะทำลายเกาะเหล็กของ เอ ไอ เข้าไหมครับ เอ ไอ ไม่กลัวผม โยกมาตีปีกขวา เริ่มเน้นครับ ก็ไม่สนครับ ตีปีกขวา โอ้โห จังหวะนี้ใช้ม้าล่อเลย จัดไป ดับซ่าซะหน่อย เรือไหลเข้ามาได้ครับ ทำไงดี เอ ไอ เอ ไอ กระโดดขึ้นเรือเลย ลูกไปทีหนึ่ง ลูกเหนียวนี่ต้อง เอ ไอ ครับ ความเหนียวระดับสิบดาวเลย เจาะครับผม ไม่ให้ครับผม ไม่เข้าดอกนี้ ไม่เข้าแล้วงั้นโยกครับผม คลองแสนแสบ ขุนผูก เอ ไอ ยังเหนียวอยู่ ต่อเรือออกเลยครับ ใช้เรือเจาะโอ้โหเจาะทำไมครับเนี่ยดอกนี้ อ่าเอากระโดดขึ้นเรือเลย ใช้หมาผูก ถอยครับไม่อยู่ละเอาเรือมาใช้งานปีกขวาดีกว่า เอ ไอ ไหลโคนเข้ามา ดอกนี้ ถอนกำลังครับกลับมาตั้งรับสำหรับหมากขาว เอ ไอ บุกครับโคนคู่ศัตรูพ่ายโอ้โหเอาละ ไปครับ ตูมเข้าไปดอกนี้ไม่กินครับไม่โซนครับ ถอยตั้งรับ เอ ไอ จับม้าควบขึ้นไป อือตึงกำลังอย่างหนาแน่นครับ เจาะกลางกระดานอีกอยู่ไหมดอกนี้ไม่อยู่แอด โยนม้าให้เลยครับต้องการตีสีข้างขุน อ่าจ่ายแพงครับดอกนี้ แอดบอกอ่ะจัดไป เล่นหมากรุกก็ต้องมีได้มีเสียครับ จังหวะนี้ยังไม่หลบครับผมกินตัดโคนไปก่อนลุก อ่าเรียกว่าดึงจังหวะครับ เป็นการดึงเกม จับม้า ฟาดไปทีนึง โอ้โหเริ่มกระสับกระส่ายครับช็อตนี้ไม่ผูกด้วยครับผมถอยดีกว่าครับผม อ่า ถอยครับช็อตนี้ เอ ไอ ก็ยังไม่กินครับผมโอ้โห เรียกว่าหน่วยซ้ำเติม เอ ไอ เน้นชัวร์ครับผม เอาละ กิน ไม่กินด้วยครับผมกินเบี้ยตัวนี้ลุก เอ ไอ นี่เน้นชัวร์ ดูจนหลังชนฝาครับดอกนี้บอกเลย กินเข้าไปโอ้โห ล็อกเป้าหมาย ทำยังไงดีเนี่ยผู้เล่นไปโอเค โยกหลบครับผมนะ แม่ หลบตาคาดเรือแต่ก็โดนลุกจนครับจับม้า ถล่มเข้าไปลุกจนขุนข่าวณตำแหน่งนี้เลยครับผมเรียกว่าหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยสำหรับหมากขาวสุดยอดจริงๆครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่นโอเคทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนแท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน